สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้คุณ Krunamfon จะมาอธิบายใบกิจกรรมของเรา ใบกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยครอบครัวมีสุขค่ะเด็กๆหยิบใบกิจกรรมที่คุณครูแจกขึ้นมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ใบกิจกรรมของเรานะคะ สัปดาห์นี้จะมีทั้งหมดหกใบด้วยกันนะคะ เรามาดูใบที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ใบที่หนึ่งเราจะใช้เรียนในวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหานะคะ กิจกรรมของเรา มีอยู่ว่า ให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพที่กำหนดให้ แล้ววงกลมส่วนที่แตกต่างกัน เด็กๆจะสังเกต ส่วนที่แตกต่างกันนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ จุด หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม เด็กๆจะสังเกตเห็นตัวเลขทั้งหมดสองตัว นั่นก็คือเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะคะ เราจะใช้เลขหนึ่ง เราจะใช้เลขหนึ่งเป็นตัวต้นฉบับนะคะเด็กๆ เราจะสังเกต ส่วนที่แตกต่างกันคือส่วนเลขสองนะคะ ใบที่สอง ใบกิจกรรมที่สองนะคะ วันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม กิจกรรมมีอยู่ว่า ให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยลากเส้นพาหนูนิดไปส่งครอบครัวหน่อยค่ะ นี่นะคะ หนูนิดกำลัง กำลังเป็นอะไรอยู่คะ กำลังร้องไห้อยู่ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยพาหนูนิดมาหาครอบครัวตรงนี้ ตามลูกศรเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ใบที่สามนะคะ กิจกรรมใบที่สาม วันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพที่กำหนดให้ แล้วเลือกนะคะ เลือกคำในช่องว่างนะคะ มาเติมให้ถูกต้อง อย่างตัวอย่างภาพแรกเด็กๆสังเกตเห็นเป็นภาพอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อันนี้คือภาพตา ภาพคุณตานะคะ เราก็เลือกตาลงมาใส่ แล้วก็เลือกมาใส่มาใส่ให้ครบนะคะ กิจกรรมใบต่อไปค่ะ วันพฤหัสที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ วาดภาพครอบครัวของเด็กๆ พร้อมแนะนำสมาชิกและระบายสีให้สวยงาม อย่างเช่นครอบครัวของคุณ Krunamfon มีสี่คน มีพ่อมีแม่ มี Krunamfon แล้วก็มี อย่างเช่น สมมติว่าครอบครัวของคุณ Krunamfon มีสามคน คุณ Krunamfon ก็จะวาดสามคน มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีคุณ Krunamfon นะคะ กิจกรรมใบต่อไป วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม กิจกรรมมีว่าให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปของเด็กๆที่เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูประจำชั้นในกลุ่มไลน์ของเด็กๆได้เลยนะคะ ต่อไปใบกิจกรรมใบสุดท้ายค่ะ เป็นใบกิจกรรมที่เราจะสอนชดเชยนะคะ ในวันเสาร์ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้ผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆฝึกอ่านและเขียนตามรอยปะที่คุณครูกำหนดให้ให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่าน เด็กๆอ่านพร้อมอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ ครอบครัวของฉัน มีกันมากมาย ปู่ย่าตายาย มากมายดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใย เด็กๆคะ เด็กๆฟังทันไหมคะ ถ้าไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกลับมาย้อนดูคลิปของคุณ Krunamfon ได้ใหม่นะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ